อันนี้มาเอาแว่นนะคะ
ค่ะ พี่ แต่ตัวเนี้ยที่พี่ใส่อ่ะหนูต้องเอาไปส่งให้ช่างทำให้นะ
เหรอ
ใช่
เอาแว่นของแฟนเนี่ยซ่อมให้ด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องส่งไปพร้อมกันนะคะ
แล้ว
อันเนี้ย ใช่ใช่ต้องให้ช่างเขาใส่ร้อยเอ็นให้ใหม่ อ๋อตัวนี้กระเทาะด้วย
เดี๋ยวมาเอาทีเดียวเลยก็ได้พร้อมกัน
ค่ะได้ค่ะ แต่อันนี้หนูส่งให้ช่างซ่อมเนาะเพราะว่ามันกระเทาะแล้วตรงนี้
ค่ะ พ่อเขาเหยียบแตกอ่ะ
อืมแล้วก็เปลี่ยนเอ็นตัวใหม่ให้ด้วยเนาะ
ค่ะ อันนี้มาร้านแว่นนะคะ มาเอาแว่นที่สั่งตัดไว้จ้า เรามาตัดแว่นกับร้านนี้รอบที่3แล้วจ้า แว่นตัวที่3แล้วนะคะ ภายในร้านเขาอ่ะมีแว่นเยอะมากนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ แว่นเยอะมาก มีแว่นแฟชั่นด้วย แฟชั่นสวยๆเลยจ้า มีแว่นสายตา
ได้ไหม
มีแว่นหลายอย่างมากนะคะ เพื่อนๆอยากได้ก็ลอง มาเลือกกันดูนะคะ ร้านที่แม่จันจ้า บริการลูกค้าดีเยี่ยมนะคะ เพื่อนๆคนไหนใส่มีปัญหากับสายตาแนะนำไปร้านนี้เลยจ้า ห้องวัดสายตาใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้แว่นใหม่ใช่ไหม
อันนี้แว่นใหม่ครับ
แว่นใหม่ที่สันตัดไว้เนาะ
ตัวนี้นะครับมันเป็นแบบเซาะร่องเนาะเวลาวาง อย่าวางคว่ำแบบนี้นะครับอย่าให้มันแบบหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงไม่งั้นเอ็นมันจะขาดเหมือนของพี่ผู้ชายครับให้วางแบบนี้
อืม ใช่ไหม
ให้ด้านล่างมันโดนพื้นแทนครับ
บางทีก็ทำตกก็มีนะ
<laughs> แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเลนเนื้อเหนียวกว่าอันเดิมนะครับลองใส่ดูนะครับ
ค่ะ ค้างไว้3
ใช่ครับ ไม่รับเงินนะครับรับเงินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000นะครับ 10,000 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 20,000นะครับ อันนี้อีก10,000ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปเสร็จแป๊บนึงนะครับ